ครับท่านที่ผ่านไปผ่านมา ร่วมทำบุญ ถวายทาน
แม่ร่วมบุญด้วยสาธุครับให้ได้เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินให้เจ้ามีอยู่มีกินมีใส่บ่อึดบ่อยาก ให้หลวงปู่บุญวัดบ้านโนนสะแบงครับน้ำปกปักรักษาแม่เด้อสุผู้สุคนผู้ที่บ่ท่านก็ให้อนุโมทนาสาธุอธิษฐาน นะครับอธิษฐานจิตอธิษฐานใจอุโบสถสมปรารถนาวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบง เกิดมาชาติเดียวบ่นนก็ว่าบุญนี่ล่ะบุญใหญ่อีหลีตั้งแต่เกิดมาที่เฮ็ดบุญนะครับเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของลูกนิมิต ลูกที่สองหน้าอุโบสถ รองจากบอสและซอลูกเอกในอุโบสถ ไปอะไรเป็นน้อย
เชิญเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
มีหลายๆจุดมีหลายๆอย่าง
ท่านหน่อยท่านหลายก็ว่าแม่นบุญแม่ บุญนำความสุขความเจริญมาให้บุญนำ ความเจริญรุ่งเรืองมาหาครับโดยเฉพาะผู้ใดค้าขายนี่ สิกินบ่บกสิจกบ่เบิด แล้วโอ้ยแม่มาอ่อนซ่อน อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนหลายแม่ เจ๊บุตรคลองทรายใครย้ายโดนตบเปิ้นมาโหดอีลาอีหลี นะครับ ขึ้นโค้งขึ้นหยังเบิดแล้วจักหน่อยก็สิบ่ลืมตึมตำแล้ว แม่คอยมา สวัสดีผู้ใหญ่สุชาติครับ สวัสดีครูบาอาจารย์สุภูสุคนหลวงพ่อหลวงพี่หลวงเน้นครับผู้ที่เบิ่งไลฟ์สดบอนนอยู่ เมื่อนี้ลูกหลานมาล้ำใจเกินร้อย300กว่าชีวิตครับทำการแสดงอยู่ที่วัดในเรื่องศรีอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้ด้านหลังครับ แผนกขนกระเสียบ นะครับน้องๆก็เตรียมแต่งตัวแล้วนะครับเพื่อที่จะไปรำถวายพระธาตุ ในส่วนของเวที อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังในซีอบอุ่นเหลือเกินแม่มื้อนี้ อุ้ยลืมไปเจ้าบ่กินเนื้อออกไปซื้อไหม นี่ บ่นนท์ก็ขายของหลังเวทีคือเก่าแม่พอได้5 บาท10 บาท พอได้เติมกันว่าแต่มาหางานออกจากบ้านแล้วมาหาเงินแล้ว มาเหมาเด้อผู้ใดสิเหมาให้คอนวอยสิเลี้ยงทีมงานก็ได้ ราคาส่งครับ บ่นนท์เอาของมาจากร้านส่งมีเบิดซุอย่าง นะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับขายราคาส่ง ถูกกว่าทั้งนอก บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับเอาลำรับพระจากไว้เพียงส่ำนี้ครับบ่นนท์สิกินข้าวอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปรำถวายวันนี้น่าจะเดี๋ยวบ่นนท์เอาเพจ ถ้าเพจคณะเพจเดี๋ยวนี้เพจคณะอัดคลิปบ่ได้แล้วเมมเต็ม นะครับน่าจะเอาเพจของหัวหน้าไล่ให้เบิ่งเด้อแม่นะครับอ้ายยังบ่ทันมาฮอดลำรับพระจากไว้เพียงส่ำนี้หาเงินหมันเงินหาคำหมันคำหาผู้บ่าวหมันผู้บ่าวหาผู้สาวหมันผู้สาว ไปแล้ว